セルビ。
กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะพบกับช่อง SailorB Channel คลิปนี้เป็นการสปอยภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Netflix อย่างเรื่อง Insatiable หรือชิงรักหักมงกุฎตอนที่ 12 และถ้าหากเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยดูในตอนก่อนหน้า ก็สามารถกดที่เครื่องหมายที่กำลังขึ้นอยู่ด้านมุมขวาบนนี้ได้เลย ส่วนเรื่องราวในคลิปนี้จะเป็นอย่างไรต่อนั้น เราไปฟังพร้อมๆกันเลย ตอนที่ 12 ทำไมเรื่องร้ายๆต้องเกิดขึ้น แพตตี้ตื่นขึ้นหลังจากถูกยาสลบได้ไม่นาน และพบว่าตัวเองกำลังถูกมัดไว้อยู่หลังรถบรรทุกขายอาหาร ด้วยความสับสนพร้อมความคิดที่ว่าคริสเตียนต้องเป็นคนอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้แน่นอน แต่เมื่อประตูท้ายรถถูกเปิดออก แพตตี้กลับต้องประหลาดใจ เพราะคนที่โผล่เข้ามาคือสเตลล่ากับร็อกซี่ ซึ่งมันก็ทำให้รู้ว่าทั้งสองได้วางแผนที่จะจับตัวแพตตี้มาตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เพื่อล้างแค้นบ๊อบ และเมื่อแพตตี้ได้ยินเช่นนั้นเธอก็กรีดร้องเพื่อขอความช่วยเหลือทันทีทำให้สเตลล่าต้องหยิบลูกดอกอาบยาสลบทิ่มไปที่แพตตี้เพื่อให้สงบอีกครั้ง ภาพตัดมาที่บ๊อบเบอร์นาร์ดและคอลาลี ทั้งสามก็กำลังจะเริ่มสัมพันธ์สวัสดิ์อย่างเร่าร้อนด้วยกัน บ๊อบคิดไปว่าเขาไม่อยากเชื่อเลยว่าในตอนนี้เขาได้อยู่กับคนที่เขารักทั้งสอง และนี่อาจจะเป็นโอกาสที่เขาจะได้มีความสุขอย่างสมบูรณ์แบบก็เป็นได้ ขณะที่กำลังจะเข้าด้ายเข้าเข็ม บริกก็ได้ตะโกนขึ้นมาเพื่อเรียกหาคอลาลีทำให้ทั้งสามต้องเร่งใส่เสื้อผ้าเพื่อกลับไปตั้งตัวอีกครั้ง บริกกับนอนนี่ที่เดินเข้ามาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อได้เห็นทั้งสามมาอยู่ด้วยกันในห้องนอน บริกได้ถามแม่อย่างสงสัยไปว่าเขานึกว่าแม่เกลียดพ่อเสียอีก คอลาลีจึงได้อ้างไปว่าทั้งสามได้ทำความเข้าใจกันใหม่แล้ว และที่บ๊อบกับเบอร์นาร์ดมาที่นี่ก็เพื่อจะมาช่วยเธอจัดห้องนอนใหม่ก็เท่านั้น บริกเดินออกจากห้องนอนของแม่อย่างหัวเสีย ซึ่งนอนนี่ก็บอกให้เขาควรบอกกับพวกผู้ใหญ่ว่าตอนนี้แพตตี้ได้หายตัวไป เพราะการพลาดดูแบรี่มอร์เป็นเรื่องใหญ่สำหรับแพตตี้ และนอนนี่ก็ไม่คิดว่าแพตตี้จะมาไม่ได้หากเธอไม่มีเรื่องจริงๆ แต่บริกก็ไม่เชื่อนอนนี่เขาบอกไปว่าบางทีแพตตี้อาจจะเปลี่ยนไปมากกว่าที่นอนนี่คิดก็ได้ นอกเสียจากว่าแพตตี้จะไม่โผล่มาในตอนเช้า นั่นก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง หลังจากนั้นบริกจึงได้แยกย้ายกับนอนนี่ไป กลับมาที่ห้องนอนของคอลาลีอีกครั้ง เมื่อทุกอย่างดูจะเงียบลง บ๊อบก็จะเริ่มเปิดศึกอีกครั้ง แต่คอลาลีกับเบอร์นาร์ดที่หมดอารมณ์ก็ได้กล่าวปฏิเสธเข้าไป บ๊อบจึงได้นัดให้ทั้งสองไปเจอกันอีกที่โรงแรมตอนช่วงพักเที่ยงของวันพรุ่งนี้แทน ภาพตัดมาที่แพตตี้ เธอตื่นขึ้นอีกครั้งจากเสียงเป่าเมาส์ออร์แกนของสเตลล่า พร้อมความคิดที่ว่าต้องกลับไปช่วยบ๊อบให้ได้ แต่ตอนนี้เธอจำเป็นต้องช่วยตัวเองให้ได้เสียก่อน แพตตี้พยายามจะชวนสเตลล่าพูดคุย จนได้รู้ว่าตอนนี้ร็อกซี่อยู่กับบ๊อบเพื่อไปเตรียมตัวการประกวดระดับเขต ขณะที่กำลังพูดคุยกัน จู่ๆครอบครัวพรานป่าก็ได้ตะโกนเข้ามาขอซื้อทาโก้ไส้กรอก สเตลล่าที่หวาดระแวง จึงได้ออกไปด้านนอกเพื่อรับสถานการณ์ จังหวะเดียวกันกับที่แพตตี้ได้กระโดดออกมาจากหลังรถด้วยชุดมัสคอตทาโก้พร้อมตะโกนให้คนช่วย แต่สเตลล่าที่ดูจะไม่ตกใจนะ จึงได้บอกกับทุกคนไปว่าแพตตี้เป็นลูกสาวที่จิตไม่ค่อยจะดีของเธอ แพตตี้จึงได้ตัดสินใจวิ่งหนีสเตลล่าไปในทันที เธอเริ่มออกแรงวิ่งอย่างสุดกำลังจนมาถึงถนนใหญ่ และถอดชุดมัสคอตออกด้วยความคิดที่ร้อนรนว่า ตัวเองจะเอาตัวรอดออกมาจากสถานการณ์นี้ได้อย่างไร ในเมื่อเธอไม่มีอะไรติดตัวออกมาเลย ในตอนนี้เบอร์นาร์ดกับบ๊อบก็ต้องเจอกับปัญหาความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ในการแต่งตัวผู้เข้าประกวดอย่างร็อกซี่ทำให้พวกเขาไม่สามารถหาข้อสรุปเรื่องนี้ได้ จังหวะเดียวกันกับที่แมกโนเลียได้เดินเข้ามา และบอกข่าวดีกับเบอร์นาร์ดไปว่า ตอนนี้กองประกวดได้คืนตำแหน่งมิสเมจิกจีซัสให้กับเธอแล้ว ซึ่งเธอก็ได้สิทธิ์ครองตำแหน่งร่วมกับแพตตี้ เบอร์นาร์ดจึงได้บอกไปว่าเขาเป็นคนยื่นเรื่องไปให้กับกองประกวดเอง เพื่อรับผิดชอบในครั้งก่อนทำให้ประวัติของแมกโนเลียไม่ต้องมีเรื่องเสื่อมเสียอีกต่อไป แมกโนเลียจึงได้ตัดสินใจจะประกวดระดับเขตนี้ไปกับร็อกซี่ด้วยเช่นกัน แต่เบอร์นาร์ดก็ไม่เห็นด้วย โดยให้เหตุผลไปว่านักบำบัดของแมกโนเลียเคยบอกกับเขาไว้ว่า การประกวดอาจจะเป็นสิ่งกระตุ้นทำให้เธอตื่นตระหนกได้ แต่แมกโนเลียก็คิดว่าพ่อของเธออยากจะทุ่มเทการประกวดนี้ให้กับร็อกซี่มากกว่าทำให้แมกโนเลียที่รู้สึกหัวเสียก็ได้เดินจากไปในทันที บลิกกับนอนนี่ได้มาตามหาแพตตี้ที่บ้าน แต่พวกเขาก็ได้พบกับเรจีน่าที่ทำตัวตามสบายและทำขนมอยู่ในห้องครัวอย่างสนุกสนาน ซึ่งนอนนี่ก็รู้ว่าเรจีน่าต้องแอบเข้ามาที่บ้านแน่นอน ก่อนจะถามหาแพตตี้กับเรจีน่าไป เรจีน่าจึงได้โกหกเพื่อเอาตัวรอดไปว่าแพตตี้อาจจะอยู่กับคริสเตียนก็ได้ ก่อนจะยื่นการ์ดอวยพรวันเกิดของคริสเตียนให้กับนอนนี่ได้อ่าน ซึ่งบริกก็แนะนำให้นอนนี่นำเรื่องนี้ไปบอกกับพ่อของเธอทันที หลังจากนั้นบริกกับนอนนี่ก็ได้มาหาพ่อที่เป็นตำรวจของเธอที่ร้านทาโก้ไส้กรอก จังหวะเดียวกันกับที่พ่อกำลังทำคดีเรื่องรถบรรทุกขายอาหารที่ถูกขโมยไปของโดนัลและเมื่อนอนนี่ได้เข้ามาดูกระดานตารางรถที่เขียนเอาไว้ เธอก็จำได้ทันทีว่านั่นก็คือลายมือของแพตตี้แน่นอน ก่อนที่นอนนี่จะบอกกับทุกคนไปว่าแพตตี้อาจจะเป็นคนขโมยรถไปจริง ๆ ก็ได้ เพราะในตอนนี้การประกวดระดับเขตกำลังจะเริ่มขึ้น ซึ่งแพตตี้มักชอบทำอะไรบ้าบอเวลาเครียด นอนนี่จึงได้ขอให้พ่อคอยสืบเรื่องรถที่หายไป บลิกที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาว่างั้นก็เป็นข่าวดีที่เราไม่ต้องช่วยแพตตี้ออกจากคริสเตียน นอนนี่จึงได้พูดไปว่าเราจะต้องช่วยแพตตี้ออกจากตัวตนของเธอเอง เมื่อช่วงพักเที่ยงมาถึงบ๊อบก็ได้มายังโรงแรม และได้จัดเตรียมบรรยากาศแสนโรแมนติกเพื่อรอต้อนรับศึกสวาท3คนที่เขาหวังว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่ดี หากเขาสามารถผูกมัดคนที่เขารักทั้งสองไว้ได้ โดยไม่ต้องเสียใครไป ไม่นานทั้งสามก็ได้อยู่ร่วมกัน พวกเขาได้เปิดใจพูดคุยเรื่องของกันและกัน ซึ่งดูเหมือนมันจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น และแล้วศึกสวาทแบบ3คนก็ได้เริ่มต้นขึ้นอย่างเร่าร้อนในทันที ขณะเดียวกันแพตตี้กำลังเดินไปตามถนนพร้อมความคิดในหัวมากมาย ที่เธอจะต้องกลับไปช่วยเตือนบ๊อบถึงเรื่องของสเตลล่ากับล็อกซี่ให้ได้ แต่มันคงเป็นไปไม่ได้ เพราะในตอนนี้เธอเดินมาแล้วกว่า2ชั่วโมง ซึ่งมันก็ไม่มีรถคันไหนผ่านมาเลยสักคัน แต่แล้วก็เหมือนฟ้าประทานเพราะมีรถคันหนึ่งขับผ่านมาพอดี แพตตี้จึงได้เร่งเข้าไปโบกรถคันนั้นไว้ แต่แล้วเธอต้องกลับช็อกแทบหมดแรงอีกครั้ง เมื่อรู้ว่ารถคันนี้เป็นรถของร็อกซี่ที่ขับมารับตัวของแพตตี้กลับไปที่เดิมนั่นเอง คริสเตียนได้ออกตามหาแพตตี้ตาม GPS ที่เขาได้แอบติดไว้ในกำไลข้อมือของเธอ แต่แล้วจุดหมายมันกลับมาอยู่ที่บ้านกล่องกระดาษของเรจิน่าทำให้เขาพลาดที่จะได้เจอตัวกับแพตตี้อีกครั้ง แพตตี้ได้ถูกล็อกกุญแจมือกลับมาอยู่ที่เดิม พร้อมคำพูดถากถางของสเตลล่ากับร็อกซี่มากมาย แพตตี้จึงได้ถามเหตุผลว่าทำไมทั้งสองถึงได้เคียดแค้นบ๊อบถึงขนาดนี้ ซึ่งมันก็ทำให้แพตตี้ได้รู้ว่าหลังจากที่บ๊อบทิ้งสเตลล่าไป เธอก็เสียใจอย่างหนักจนไม่สามารถเลี้ยงดูร็อกซี่ได้ทำให้ร็อกซี่ต้องไปเติบโตที่สถานรับเลี้ยงเด็ก ส่วนสเตลล่าก็ต้องเข้ารับการบำบัด พวกเธอต่างผ่านชีวิตที่แสนยากลำบากจากการกระทำของบ๊อบนั่นเอง แพตตี้ที่ได้ยินเช่นนั้นจึงได้พูดขึ้นมาอย่างประหลาดใจว่ามันบ้ากว่าที่เธอคิดไว้มาก เพราะแค่โดนทิ้งไม่เห็นจำเป็นต้องทำอะไรแบบนี้ สเตลล่าที่ทนฟังแพตตี้ไม่ได้จึงนำผ้ามามัดปิดปากของเธอเอาไว้ ก่อนที่ร็อกซี่จะได้บอกกับแพตตี้ไปว่า มือถือของแพตตี้แจ้งเตือนข้อความจากนอนนี่กับคริสเตียนเป็นล้านรอบแล้วสเตลล่าจึงบอกให้ร็อกซี่ตอบข้อความพวกนั้นไปเพื่อที่มันจะได้ดูไม่มีพิรุธร็อกซี่จึงตัดสินใจพิมพ์ตอบกลับไปแทนแพตตี้ว่าโทษทีที่หายไปฉันแค่ซ่อนตัวกำลังจิตตกกับเรื่องการประกวดหลังจากนั้นสองแม่ลูกก็ทิ้งให้แพตตี้อยู่ในรถพร้อมความรู้สึกหมดหวังที่จะรอดออกไปได้ภาพตัดมาที่คริสเตียนที่เพิ่งรับข้อความของแพตตี้หลังจากร็อกซี่เป็นคนส่งให้เขาได้มาหาแมกโนเลียตามที่เธอได้นัดกับเขาไว้เพื่อที่เธอจะขอซื้อยาต่อจากเขาอีกคริสเตียนจึงได้ถามด้วยความสงสัยว่าเธอเลิกมันไปแล้วไม่ใช่หรือยังไงแมกโนเลียจึงได้ให้เหตุผลไปว่าเธอรู้สึกเครียดที่พ่อไม่ยอมให้เธอประกวดระดับเขตแถมยังให้ลูกสาวต่างแม่มาแทนที่เธออีกคริสเตียนจึงได้บอกให้แมกโนเลียไม่ต้องสนใจเรื่องของพ่อเธอหรอกเพราะเราได้เห็นแล้วว่าเขาอยากจะทำอะไรเขาก็ทำได้ซึ่งแมกโนเลียก็ทำได้เหมือนกันเมื่อแมกโนเลียได้ยินเช่นนั้นเธอก็เริ่มมีไฟที่จะเข้าร่วมประกวดอีกครั้งพร้อมบอกไปว่าเธอจะต้องเตะร็อกซี่กระเด็นให้ได้คริสเตียนที่เห็นท่าทางนี้ก็ได้ถามไปว่าเธอดูมั่นใจจริงๆนะแมกโนเลียจึงได้พูดขึ้นมาว่าทุกการแข่งขันเธอไม่เคยแพ้ใครมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วและจะไม่แพ้เป็นอันขาดหลังจากนั้นคริสเตียนจึงได้อาสาขับรถพาแมกโนเลียไปลงทะเบียนการประกวดระดับเขตในทันทีวันถัดมาสเตลล่าได้มาดักรอบ๊อบที่ห้องทำงานของเขาก่อนจะพูดความจริงให้บ๊อบเจ็บใจเล่นไปว่าที่ร็อกซี่ไปหาพวกเขาเป็นเพราะแผนของเธอเองซึ่งฝันการปั้นนางงามของบ๊อบก็จะต้องจบลงไปด้วยเช่นกันแต่บ๊อบที่ยังรู้สึกดีกับชีวิตในตอนนี้ก็ไม่รู้สึกสะทกสะท้านกับคำพูดของสเตลล่าแม้แต่น้อยซึ่งมันก็ทำให้สเตลล่าคลั่งหนักขึ้นมากว่าเดิมเพราะเธอรู้สึกว่าเธอไม่สามารถแก้แค้นบ๊อบได้เลยจริงๆสเตลล่ากลับไปหาแพตตี้ด้วยความเคียดแค้นบ๊อบก่อนจะบอกกับแพตตี้ไปว่าเธอได้เปลี่ยนแผนแล้วเพื่อที่จะทำให้บ๊อบเสียใจแบบสุดๆเธอจำเป็นจะต้องฆ่าแพตตี้โดยการจัดฉากให้เหมือนกับว่าแพตตี้ได้เสียใจจากบ๊อบที่เขาไม่ได้เป็นโค้ชให้เธอจนต้องมาฆ่าตัวตายดูเหมือนว่าในตอนนี้สเตลล่าที่กำลังสติหลุดเหมือนกับคนโรคจิตก็กลับทำให้แพตตี้หวาดกลัวเป็นอย่างมากหลังจากนั้นสเตลล่าก็ได้บังคับให้แพตตี้เขียนจดหมายบอกลาบ๊อบตามคำสั่งของเธอก่อนจะเริ่มพูดถากถางด้วยความดูถูกแพตตี้อีกครั้งและเดินออกไปเพื่อเตรียมการต่อทิ้งให้แพตตี้เริ่มสติแตกด้วยความหวาดกลัวแต่แล้วแพตตี้ก็คิดฮึดขึ้นมาเธอบอกกับตัวเองไปว่าฉันคือผู้ชนะและผู้ชนะจะต้องชนะหลังจากนั้นแพตตี้ก็ได้ใช้ครีมจากไส้ของขนมในรถถูแขนตัวเองให้ลื่นเพื่อให้หลุดออกมาจากกุญแจมือได้อย่างสำเร็จเธอขับรถหนีออกมาพร้อมความคิดที่ว่าของกินคือเพื่อนคนเดียวของเธอและตอนนี้มันก็ช่วยชีวิตเธออีกด้วยแพตตี้เร่งขับรถมาที่งานประกวดได้ทันเวลาลงทะเบียนพอดีจังหวะเดียวกันกับที่นอนนี่บลิกและดอนโนได้ขับรถตามเธอมาด้วยหลังจากที่สายสืบของพ่อของนอนนี่ได้แจ้งพวกเขาเอาไว้นอนนี่ได้เข้าไปโอบกอดแพตตี้ด้วยความเป็นห่วงขณะที่กำลังถามไถ่กันข้อความจากแมกโนเลียก็ได้ส่งเข้ามาเรียกให้แพตตี้ไปหาเธอโดยบอกไปว่าแมกโนเลียมีของที่ช่วยให้แพตตี้ชนะการประกวดได้แพตตี้ที่ยังอยากจะเอาชนะจึงได้ขอตัวจากเพื่อนๆไปหาแมกโนเลียอย่างเร่งรีบในทันทีขณะที่บ๊อบกำลังมีความสุขกับชีวิต3คนที่เขาได้เลือกเอาไว้เบอร์นาร์ดก็ได้เข้ามาพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเขาและมันก็ทำให้รู้ว่าทุกอย่างที่บ๊อบกับคอเรลีเข้าใจ มันผิดประเด็นกันไปหมดเพราะเบอร์นาร์ดไม่ได้ต้องการที่จะมีความสัมพันธ์กินอยู่กันแบบ3คนไปตลอดซึ่งเขาก็เข้าใจไปว่ามันเป็นเพียงความต้องการแค่ตอนทำเรื่องอย่างว่าก็เท่านั้นก่อนที่เบอร์นาร์ดจะได้บอกไปว่าพ่อของบ๊อบจะยอมช่วยเขาหาเสียงเป็นนายกเทศมนตรีก็ต่อเมื่อเบอร์นาร์ดยอมเลิกกับบ๊อบซึ่งเบอร์นาร์ดก็ได้เลือกบ๊อบพร้อมทั้งยอมสละโอกาสนี้ไปและเขาก็หวังว่าบ๊อบจะเลือกเขาด้วยเช่นกันคอลาลีที่ได้ยินเช่นนั้นก็ได้บอกไปว่าเรื่องนี้มันไม่ยุติธรรมกับใครเลยสักคนเธอเห็นด้วยที่บ๊อบจำเป็นต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งเหมือนกันบ๊อบพยายามพูดถึงข้อดีต่างๆของความสัมพันธ์ที่ผ่านมามากมายเขาไม่อยากเสียใครไปแต่เบอร์นาร์ดก็ชี้คำขาดไปว่าถ้าบ๊อบไม่เลือกใครคนใดคนหนึ่งบ๊อบอาจจะต้องเสียทั้งสองคนไปภาพตัดมาที่แพตตี้ได้มาถึงจุดนัดพบของแมกโนเลียแต่แล้วเธอก็ได้พบกับคริสเตียนอีกครั้งก่อนที่เขาจะชวนให้แพตตี้มาดูร่างที่นอนหมดสติของแมกโนเลียในท้ายรถของเขาแพตตี้ที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกช็อกเป็นอย่างมากก่อนจะถามถึงเหตุผลที่คริสเตียนทำแบบนี้คริสเตียนจึงได้บอกไปว่ามันคือการแสดงออกถึงความรักของเขาแบบอลังการเพราะแพตตี้ส่งข้อความมาบอกกับเขาว่าเธอกำลังกังวลกับเรื่องการแข่งเขาเลยจัดให้กับเธอโดยการตัดคู่แข่งตัวสำคัญอย่างแมกโนเลียแพตตี้ได้กล่าวตำหนิคริสเตียนทันทีก่อนจะเร่งเข้าไปแก้มัดให้กับแมกโนเลียพร้อมบอกไปว่าต้องแย่ขนาดไหนถึงคิดที่จะลักพาตัวคนแต่แล้วแพตตี้ก็หยุดชะงักกับคำพูดนี้ของตัวเองทันทีและบอกไปว่าเธอก็เพิ่งคิดที่จะทำแบบนี้กับร็อกซี่มาเหมือนกันคริสเตียนที่ได้ยินเช่นนั้นก็แสดงอาการดีใจขึ้นมาก่อนจะบอกกับแพตตี้ไปว่าเราทั้งสองเหมือนกันยังไงล่ะแต่แพตตี้ก็อธิบายไปว่าเธอไม่ทันได้ทำเพราะดันถูกลักพาตัวซะก่อนคริสเตียนจึงได้ถามว่าเธอรอดมาได้อย่างไรซึ่งแพตตี้ก็ได้ตอบกลับอย่างละอายใจไปว่าเธอได้ลงมือทำบางอย่างที่สยองขวัญลงไปหลังจากนั้นคริสเตียนก็ได้หยิบชะแลงให้กับแพตตี้เพื่อจัดการจบชีวิตของแมกโนเลียไปซะเขาเริ่มพูดเกลี้ยกล่อมให้แพตตี้ยอมรับความจริงว่าแท้จริงแล้วเธอก็เป็นปีศาจไม่ต่างอะไรจากเขาเลยจังหวะเดียวกันกับที่แมกโนเลียก็ได้สติขึ้นมาคริสเตียนจึงเร่งเร้าให้แพตตี้ใช้จังหวะนี้จัดการกับแมกโนเลียไปซะเลยแต่แพตตี้ที่คิดได้ก็ใช้ชะแลงฟาดไปที่หัวของคริสเตียนทันทีก่อนจะบอกให้แมกโนเลียรีบหนีไปคริสเตียนที่กำลังบาดเจ็บก็ได้กล่าวตำหนิแพตตี้อย่างเสียหายขึ้นมาพร้อมขุดเรื่องราวเลวร้ายของเธอออกมาพูดจนทำให้แพตตี้ที่เริ่มฉุนขาดก็ได้ลงมือใช้ชะแลงกระหน่ำฟาดไปที่คริสเตียนจนเขาแน่นิ่งไปในทันทีขณะเดียวกันบ๊อบที่ไม่สามารถยอมรับและเลือกความสุขของตัวเองได้ก็ได้ขับรถออกมาข้างนอกพร้อมที่จะตัดสินใจคิดสั้นเพื่อจบปัญหาอีกครั้งแต่แล้วจังหวะที่เขากำลังจะลงมือแพตตี้ก็ได้โทรเข้ามาและเมื่อบ๊อบขับรถมาที่ริมน้ำแห่งหนึ่งเขาก็ได้พบกับแพตตี้ในสภาพหวาดกลัวพร้อมร่างกายที่เต็มไปด้วยเลือดมากมายก่อนที่บ๊อบจะถามไปว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอซึ่งแพตตี้ก็ได้เปิดท้ายรถให้เขาดูร่างอันไร้วิญญาณของคริสเตียนหลังจากนั้นแพตตี้ก็ได้ขอร้องให้บ๊อบช่วยเธอก่อนจะเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้กับเขาฟังแพตตี้เริ่มสติแตกว่าเธออาจจะเป็นฆาตกรก็ได้ซึ่งบ๊อบก็บอกไปว่าเธอทำเพื่อป้องกันตัวและแพตตี้ก็เพิ่งช่วยชีวิตเขามาอีกครั้งเพราะก่อนที่เธอจะโทรมาเขาก็กำลังจะจบชีวิตของตัวเองเหมือนกันและมันเป็นครั้งที่สองแล้วที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเขา ซึ่งตอนแรกบ๊อบก็ไม่ได้เชื่อเรื่องพรหมลิขิตเท่าไหร่ แต่ตอนนี้เขาเริ่มเชื่อแล้วว่าแพตตี้กับเขาจะต้องถูกขีดให้มาเจอกัน ซึ่งแพตตี้ก็ได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้2รอบ และในครั้งนี้เขาก็จะช่วยเธอเช่นกัน บ๊อบจัดการเปลี่ยนชุดของแพตตี้เพื่อทำลายหลักฐาน โดยการเอาชุดนางงามในรถของเขาให้เธอใส่ หลังจากนั้นก็ได้จัดฉากว่าคริสเตียนประสบอุบัติเหตุขับรถตกน้ำ โดยการปลดเกียร์ของรถให้ไหลตกลงไปในแม่น้ำ แต่มันกลับลงไปได้เพียงครึ่งคันเท่านั้น บ๊อบที่เห็นเช่นนั้นก็รู้สึกหงุดหงิดและหัวเสียเป็นอย่างมาก เขาเริ่มโวยวายกับเรื่องนี้อย่างเสียสติก่อนจะพูดไปว่ามันมีอะไรแย่ไปกว่านี้อีกไหม ซึ่งแพตตี้ก็ได้พูดสารภาพขึ้นมาว่า บางทีเธออาจจะเป็นคนฆ่าสเตลล่าด้วย และชิงรักหักมงกุฎซีซั่น1ก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ก็สามารถเข้ามาพูดคุยหรือคอมเมนต์ที่ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยและในคลิปนี้ก็ขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนจะจากกันไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดทุกการอัปเดตจากช่องของเรา หากมีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ SailorB Channel ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ